การที่จังคุณวัชรินทร์บอกมานี่
ครับ
ก็ไปพบแพทย์กันได้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 ของทางจังหวัดอุดรธานีกันต่อครับ
ครับ
โดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีมั่นใจในระบบการป้องกันและการควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโรคโควิด -19 ครับมีประสิทธิภาพเพียงพอขณะที่ประชาชนในพื้นที่ครับก็มีความตื่นโตครับในการป้องกันโรคโควิด -19 นี่หลายขึ้นกว่าแต่เก่านะครับไปติดตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด -19 ของทางจังหวัดอุดรธานีกันครับ
ครับ
แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากชาวไทยที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยผู้ติดเชื้อและผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ได้ร่วมกิจกรรมและเดินทางในหลายพื้นที่นายแพทย์อุเทนหาแก้ว รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานีได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เนื่องจากจังหวัดอุดรธานีมีการคมนาคมระหว่างจังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งทางบกและทางอากาศ โดยแต่ละวันจะมีผู้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ทางจังหวัดจึงได้มีมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด
ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ก็มีคนมารายงานลงทะเบียนในระบบของเราอยู่ 208 คนนะครับตั้งแต่วันที่ 3 มานะเป็นถึงวันนี้นะก็ถือว่าได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนั้นนะครับที่ขนส่งนะครับโดยบริษัทขนส่งแล้วก็ขนส่งจังหวัดก็มีการรวบรวมรายชื่อคนที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงส่งมาที่สสจ.ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ การท่าอากาศยานอุดรธานีก็มีการส่งข้อมูลมาด้วยนะครับ ก็เป็นทำให้เรามีการติดตามได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วนอกจากนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีการไปค้นหาในหมู่บ้านว่าใครมาจากพื้นที่เสี่ยงก็เอามาลงทะเบียนไว้เฝ้าสังเกตอาการร่วมกัน อันนี้เป็นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนครับ
นอกจากการคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่แล้ว คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดอุดรธานียังได้กำหนดมาตรการเข้มในการสร้างความปลอดภัยของประชาชน โดยมีการตั้งจุดคัดกรองผู้ที่จะเข้าร่วมงานหรือกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในพื้นที่ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยให้มีความเข้มงวดตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อตามแนวทางอยู่ห่างกันไว้ ใส่แมสกันหมั่นล้างมือ ถือหลักสะอาดปราศจากแออัด เคร่งครัดไทยชนะ
นอกจากนั้นเรายังมีทีมประเมินการสวมหน้ากากว่าพี่น้องประชาชนการ์ดไม่ตกนะครับที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์ประเทศไทยเราปลอดผู้ติดเชื้อไปนานนะครับประชาชนก็การ์ดตกนะครับไม่ค่อยสวมหน้ากากต่ำกว่า 50% ท่านผู้ว่านะครับก็มีการรณรงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดสดตลาดนัดนะครับตลาดถนนคนเดินช่วงวันศุกร์เสาร์นะครับตลาดเทศบาลต่างๆในตอนเช้านะครับก็มีการรณรงค์ตอนนี้ดีขึ้นนะครับเกือบ 100% ที่โรงเรียนเปิดเทอมนะครับนักเรียนที่ผ่านมาก็ การ์ดตกเหมือนกันตอนนี้มีการรณรงค์มีการทำหนังสือแจ้งไปที่โรงเรียนทุกคนมีการป้องกันมีการสวมหน้ากากเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆนะครับก็ พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
จากมาตรการควบคุมและป้องกันที่เคร่งครัด และการไม่พบผู้ติดเชื้อในพื้นที่ 300 วัน จึงทำให้เป็นที่มั่นใจได้ว่า จังหวัดอุดรธานีเป็นพื้นที่ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่างไรก็ตามทุกคนยังต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยต้องคำนึงไว้ตลอดเวลาว่าไม่ประมาทกาดอย่าตก ทีมข่าว NBT ขอนแก่นรายงาน